อ่ะใส่น้ำมันแล้วแม่ถือไว้ให้แม่ถือไว้ให้
เอาลง ตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางใช่ไหม
ค่ะโอเคตรงนั้นแหละ
ตรงนี้นะ แบบไหนแบบไหนแม่อยากเห็น
แบบนี้ค่ะ
อ๋อมันลอยได้ โอ้
ว้าว Brianna. สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาทำมาม่าลอยฟ้าเหมือนใน TikTok ค่ะ
แบบไหนแบบไหนแม่อยากเห็น
แบบนี้ค่ะ
อ๋อมันลอยได้
ใช่
เหมือนตะเกียบมันลอยอยู่ใช่ไหม
ค่ะ เหมือนมีผีเอาขึ้นมาลอย
ถือไว้
ใช
โอ่เคงั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะหมูสับผักนะคะเป็นผักชีหรือผักต้นหอมก็ได้แล้วก็เครื่องปรุงค่ะขั้นตอนแรกต้องทำยังไงคะบรี
ขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอามาม่ามาต้มค่ะ
โอเคค่ะ แบบนี้นะ
โอ้
เวลาเราต้มมาม่านะคะบรีเราห้ามให้เส้นมาม่าเนี่ยแตกเพราะเวลาเราทำอ่ะเราอยากให้แบบเส้นมันยาวๆใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ทิ้งมันไว้แบบนี้นะคะแล้วก็อย่าทิ้งไว้นานนะเอาแค่แบบลวกแบบแป๊บๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเละพอเละแล้วเส้นมันก็จะแตกออกมา
ใช่ยาวๆให้มันนุ่ม ลวงแล้วก็
มันก็จะทำไม่ได้นะ
ใช่
โอเคค่ะเอาขึ้นได้เลยค่ะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะบรีเข้าครัวค่ะ
โอ้วันนี้นะคะ
<laughs> ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงพาลูกเข้าครัวค่ะ
เย
เย้้
โอเค
นี่
ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอามาม่ามาทอดค่ะ
ใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะ
เราต้องใส่ให้เยอะแบบว่า เยอะมากเลยค่ะ ให้มันเหมือนซุปเลยค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะรอให้น้ำมันของเรานะเดือดใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะโอเคนะคะตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะบรี
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำเส้นมาม่าของเรานะคะมา ใส่ลงบนกระทะนะคะทำเป็นฐานก่อนใช่ไหมพี่บี
ใช่ เราต้องทำเป็นฐานก่อน
แบบนี้ แบบฐานปุ๊บเราก็จะเริ่มนำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรานะคะหรือมาม่าเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป
ต้องให้ยาวๆนะคะ
ต้องให้ยาวๆมันทำยากมากเลยขั้นตอนเนี้ยโอ๊ยจะทันไหมเนี่ยมาม่าเราจะไหม้ไหมเนี่ยพี่บี มันทำยากค่ะทุกคนคือมันทำยากตรงขั้นตอนนี้แหละเมื่อกี้เรายังจับได้อยู่เลยอ่ะบี
เกิดอะไรขึ้น
ทำให้มันแบบยาวๆอย่างนี้นะแล้วเราเอามาต่อกันอย่างนี้
ใช่
เสร็จแล้วเราเอาน้ำมันค่ะพี่บีขอ
น้ำมันแล้วก็จะเอา
อันนี้นี่อันนี้ นี่ค่ะ
เอาลงไปอีกนิดนึง
พี่บีใส่น้ำมันเลย วิธีการทำนะคะใส่น้ำมันแล้วแม่ถือไว้ให้แม่ถือไว้ให้
นี่ เอาลง ตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางใช่ไหม
ใช่โอเคตรงนั้นเลย
ตรงนี้นะ แม่ถือไว้ให้นะตอนนี้ยังมีมือคนถืออยู่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันไปเรื่อยๆเพื่อให้มันแข็ง แล้วเชื่อมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยเบาๆนะลูกเดี๋ยวน้ำมันโดนมือแม่ <laughs> โอเคโอเคทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนี่ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนไม่รู้มันจะสำเร็จหรือเปล่านะใน TikTok ดูเหมือนง่ายมากเลย
ใช่เขาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้ว
แต่พอของจริงนี่มันจะอยู่ไหมเนี่ย
จริงๆหนูทำอันนึงก่อนหน้านี้นะคะต่ำแบบนี้ต่ำเท่านี้ค่ะ
เป็นยังไง ใช่ไหม
ใช่
มันไม่สูงใช่ไหม
ทำยากมากแต่วันนี้แค่อันนั้นที่หนูทำเมื่อกี้
ทดลองไปแล้ว
ทดลองไปแล้วหนูแค่หนูคนเดียวแต่วันนี้มีสองคน
อันนี้ มีแม่มาช่วยใช่ไหม
ใช่น่าจะดีกว่า
โอเค หวังว่ามันจะแข็งแล้วสามารถลอยได้นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราดูกันนะ ใส่น้ำมันเลย โอ้โหเมื่อกี้นะคะไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่า เราราดนะคะราดน้ำมันหลายร้อยครั้งมากเลย
โอ้
กว่ามันจะแข็งนะคะนี่ทุกคนใกล้ได้แล้วนะคะมันเริ่มตั้งแล้วค่ะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะปล่อยมือแม่พึ่งจะปล่อยมือให้ดูนะปันตันตันตันแน่แม่แม่แม่นี่
เย้
ผีหลอก <laughs> ผีหลอกมาม่าลอยฟ้า
ผีเหรอ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอามาม่าใส่จานนะคะ
โอเค
โอ้
อุ้ย
น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ
น้ำมันเยอะมากโอเคใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ
ต่อไปเราก็จะเอาหมูไปต้มนะคะ
ค่ะแล้วก็ค่อยใส่ผงต้มยำนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่อีกลูกใส่ให้หมดเลยค่ะ
ไป
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเทน้ำออกหน่อยนึงดีกว่าน้ำเยอะไปนะ
น้ำเยอะมากเลยค่ะ
คนค่ะ
คนคนคน
ใส่น้ำมันด้วย โรยผักด้วยค่ะบรี
ค่ะ หอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาราดใส่จานตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ใส่หมูสับต้มยำเลย
เราต้องค่อยๆราดนะคะ
ตกแต่งให้สวยงามนะคะ
หอม
หอมจริงๆนะเนี่ย
แล้วทั้งหมดอันนี้นะคะกินได้ค่ะ
กินได้ เจ๋งมากและตอนนี้นะคะมาม่าลอยฟ้าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมมันลอยได้ทุกคน เหมือนไม่มีคนจับตะเกียบเลยนะคะ
ใช่
ว้าวตอนนี้เราจะมาเทสกันละค่ะเราจะมาชิมกันนะคะว่าฝีมือบรีนี่อร่อยหรือเปล่า
<laughs> คุณพีคะหนูอยากกินมาม่าค่ะ
อนุญาตแล้วค่ะกินได้เลย
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเราก็ดูมาจาก TikTok เลยนะคะเห็นไหมพี่บีไม่ถือตะเกียบ <laughs> มาม่าลอยได้เองเลยนะ ตัก
แข็งมากเลยค่ะ
<laughs> โอ้โหเป็นท่อนเลยนะคะ ลองชิมค่ะ เผ็ดไหม อร่อยไหม
เผ็ดมากเลยค่ะ
<laughs> ลองชิมนะคะพี่บี
อือหือ
เพื่อนๆทางบ้านก็สามารถ นำสูตรนี้นะคะ ไปลองทำกันดูได้นะ ปกติเราจะกินแบบมาม่าต้มนะ แต่อันนี้เป็นมาม่าทอดนะคะ ก็แปลกดีนะคะ แปลกไปอีกอย่างใช่ไหมบี
ชอบค่ะ
กรอบไหมกรอบไหม
กรอบมาก
แต่ อันนี้นะคะต้องแนะนำนิดนึงว่าเราจะต้องใช้น้ำมันเยอะมากใช่ไหมพี่บี ถ้าใช้น้ำมันน้อยมันจะแข็งยาก
ใช่ หนูกำลังจะพูดว่าแบบว่ามันมี
น้ำมัน
น้ำมันเยอะมาก
เยอะมากใช
ใช่
มันถึงแข็งแบบนี้ได้นะ
่ แข็งต้องกินกับเนื้อหรืออะไรอย่างอื่นถ้า
หมูใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้ากินกับอย่างอื่นมันจะเอ้ยถ้า
หมายถึงกินอย่างเปล่าๆใช่ไหม
ใช่มันจะโอ้แข็งเกินไป
ลองชิมดูนะคะนี่ตอนนี้นะคะ
นี่
มาม่าของเราก็ลอยฟ้านะ <laughs> ที่เราเห็นกันนะคะ ทำได้นะคะ ตอนนี้อร่อยไหมอร่อยไหม
อืมอร่อยมากค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่บีนะคะ ไปกินต่อค่ะ ยังไงก็อยากให้เรานะคะทำคลิปอะไรตาม TikTok นะคะ DIY อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
โอ้
ว้าว